คนนี้น้องพลอย เอ้ย คนนี้น้องเพชร คนนี้น้องพลอย มึงเจ้าเบิ่งดีๆ เด้อ มึงเจ้าหน้าเขาคือกันแล้วเด้อตอนนี้ นั่น โอ้ย <laughs> น้ำถืกแขน น้ำลายถืกแขน <laughs> บอย มาแล้วนั่นสองตัวเลย เนี่ย มีไหม สองตัวไหม นี่ไง สองตัว อ้าว ได้ตัวเดียว หน้าคือกัน เขาพ่อเขาเจ้าแยกบ่ออกเนาะ เฮามันเห็นซุมื้อ เฮาเลยรู้จักแล้วว่าผู้ใด คนไหนเพชร คนไหนพลอย ไม่ต้องดูเยอะนะ ดูแบบเผินๆ แล้วก็ชี้เลย ตอบมา
คนนั่งอยู่ฝั่งนั้นน้องเพชร คนนั่งอยู่ข้างหน้าแม่นี่น้องพลอย
โอ้โหย จำอะไรรู้ไหม
จำกิ๊บ
ไอ้เพชร จำกิ๊บ ไม่ ไม่ ไม่
พูดเตย พูดเตย พูดเตย
ก็เตย เตย เตย เตย
เตย เตย เตย เตย
นั่นน่ะคือมัดอยู่เนาะ
เพิ่นเอิ้นหยามื้อนั้น
เจ้
หยา หน้าว่าเอิ้นมัชยา หยา
หยา
พลอยขา พลอยขา
จ๋า
เพชรขา
จ๋า
เพิ่นเอาคัตเตอร์ติดแขน
ในเมื่อเขากินอิ่มทุกอย่างมันก็จะมาด้วยอัตโนมัตินะคะ มาแบบไหนคะรู้ไหม จมูกก็มี ปากก็มี ตาก็มี โทรทัศน์ข่อยใหญ่นั่น เอาลงให้แน่นั่น
เอาโทรทัศน์ใหญ่แบบใด
มันจะว่ามันโตใหญ่ไหม มันเต็มจอไหม เออ นั่นน่ะ มันเฮ็ดล่มมึงหั่นแล้ว <laughs> เฮ็ดบ่เป็น
เพชรขา พลอยขา มันเฮ็ดปาก
มื้ออื่นก็ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว
แม่ไปใส่บาตรไหนล่ะ กลับไปใส่อยู่ซอกสูงบ่ค่ะ
แม่น โอ้ย บ่ได้ไปใส่ไสเลย
ไปใส่สารคามบ่
บ่ มีแต่สิฝากให้ตาเล่ไปใส่ให้ ไปวัด ให้ป้าปูนใส่
เพชร เพชร
ออกพรรษา
เพชรเอ้ย
ตักบาตรเทโวหมู่แม่มื้อรุ่นนี่คุณเนี่ย มื้อวันที่
ตั้งใจเบิ่งก็
บ่ได้หยังได้แต่สองตัวสองหน่อยสองคนนี่แหละบุญก็ได้ ได้บุญใหญ่สอง
บุญใหญ่แล้วเลี้ยงสองคนเนี่ย
เนี่ยสองคนเอ้ย
อันนี้บุญกฐินนี่
ได้แต่บุญศีลบ่ได้
ศีลใหญ่อย่างใหญ่เลย
ศีลนี่ก็สินั่งเอา ศีลนี่ก็สิ นะโม พุทธายะ
เออ ดี เว้าดีมีเหตุผล
เสียทำอะไรลงคลิป 3 มื้อแล้ว
แม่นไปเทพบ่ค่อยได้ลงคลิปเลย
จักยากจัก ปีนขึ้นไปหยังก่อน ปีนขึ้นไปหยังบัดนี้เฮ้อ เฮ้อ นะ อาร์ตเอาแสมา อาร์ตเอาแสมา อาร์ต อาร์ตเอาแสมา แสใหญ่ๆ เด้อ อาร์ตเด้อ เด้อ
ปลา ปลายังไงเขาไปสอนไหม ปลาหางแดงไหม ปลายัง
เปิดหัวหรอ
คือปลาที่นั่งอย่างไหม แม่ยัง ยังแม่
ปลาย้อน
มันจะเป็นขี้โพ มันจะเป็นหางแดงๆ ย้อยๆ ต่อกันขี้โพไง
ม้าน้ำบ่
เออ นั่นน่ะคือม้าน้ำมันน่ะ
เออ เขาปรบมือกับปรบมือ เขาปีนๆ ขึ้นไปยังล่ะแม่
นี่กล้อง
ติ๊ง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  โอ้ย
เอาตีลังกา ตีลังกา ตีมาทางพี่ ตีมาทางพี่ มัด มัด ตีมาทางพี่
โอ้
ตีขึ้นนะพี่ไหม
สาวสวยแห่งเมืองหมอแคน น้อง
เดินดีดี เดินบอกลงหมอลำ
น้องแพร
ทั้งหน้าก็ดี ทั้งหลังก็ดี
แม่นเดินกว้าง ขี่รถไกลมากมาให้
ฉันขี่ออกสามเที่ยว คุณก็เห็นเนาะ
เขาต้องไป เขาไปยูเทิร์นก่อนนะ จะถึงกลับมาเบิ่ง เว้ย เอาไม่ใช่อยู่